สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งครับผมนะครับ ได้เหตุได้เหตุเคี้ยว สำหรับคลิปนี้ก็จะเดินทางไป แหลมฉบังนะครับท่านผู้ชม ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใกล้จะใกล้จะถึงแหลมฉบังแล้วเหลืออีกจัก สองร้อยโลนี่แหละ <laughs> อ๋อไปโทรมาเนาะบาท แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหลครับ
ครับ ครับ
ครับผม
ว่า
ฮอดใจแล้ว
อยู่บีมที่เนี่ย
อยู่บีมที่ไหนเนาะพ่อใหญ่จีน่ะ
งาน
ว่าที่ว่าขอเบอร์โทรจุกแน่ผมหลงทาง
โอ้ เบอร์เขียนเบอร์ไม่นะ ไม่ใช่ว่ามีไหม
แม่นบ่ครับอ๋อ
ครับไปลองใส่
ครับ ผมไปแหลมฉบังครับ
โอ้ใส่ใส่
ใส่กุดลังครับ
โอ้บ่มีเบอร์นะ
อ๋อครับครับครับบ่แม่นเอา
บ่เขียนเบอร์ไม่ครับ
พ่อใหญ่ใส่อันมาได้ใส่ก็ได้ไปลงบีมที่
ใครมาจากบางนา
โอ้ครับผมครับไปไปจวดจวด
ครับ ครับผม
ครับผมครับ
อ่าใช่
ตามมนตรีนะครับรถน้องเอ๋นะครับโทรมา บอกว่าเฝ้ามาว่าท่านพอเงี้ยฮอดแล้วว่าท่าน ฮอดไปยังฮอดคนละหม่อง <laughs> ตามมนตรีถึงท่าเรือ บี เอ็ม ที นะครับ บี เอ็ม ที ก็อยู่แถวพระประแดงนะครับ ส่วนของผมก็จะไปไปทางกันที่นะครับไปไปบ้านนานะครับ วิ่งบ้านนาตอนแรกว่าจะไปมอเตอร์เวย์แหละ
ค่ะท่านผู้ชมมา
เหลียวเบิ่งแล้ว มาทางนี้มันเอ่อ มันก็สิโล่งๆอย่างที่นะพี่น้องนะครับว่าอยากเข้าในกรุงเทพอีกการไปวุ่นวายน้ำรถไหลนะครับ ผมชอบแบบสันโดษนะครับสันโดษนี่แหละสันโดษเขาว่า
ร้านค้าว่าหันนะคะ เขาเฮียนจากไว้
ผู้ใด
ว่าหันร้านว่าหันนะพี่แต่น่ากินเป็นตาแซ่บ
ก็ว่าจอดนั่นน่ะ
อยากเอา
บัดย้ำบอกเบี่ยงก็บอกตายไว้ตายมันเถอะ ย้ำบอก ย้ำบอกจอดก็คือว่าบอก
ขอป้าอย่ามาขอแม่ป้าเป็นคนขับแม่ไม่ใช่คนขับ
นะครับ เช้านี้ก็อยู่ที่อำเภอแก่งคอยนะครับตอนนี้ยัง <laughs> ยังอยู่ที่สระบุรีนะครับ เออ
เออจังไป
ยังไปยังบ่ทันฮอดใส่เลยนะครับ พระเจ้าแซงผมไปเบิดแล้วผมขึ้นคิวแรกนะครับนี่ท่านผู้ชม ผมขึ้นคิวแรกนะครับ คิวแรกอ่ะเอ้ยแป้งลงพรุ่งนี้นะครับไม่ได้ลงวันนี้นะครับก็เลยบ่เฝ้านะครับ เบิ่งผมแล่นรถรถ เมื่อวานนี่แล่นสี่สิบนะครับดูวันนี้ นะครับ ก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็ประหยัด save ก๊าซไปในตัว นะครับ บ่รู้ว่าวันนี้ save หรือวันนี้เปียงเนาะ สองพันกว่าแล้ว เออ สองกว่าเท่าไหร่สองพัน สี่ร้อยนะครับ สองพันสี่เพราะว่าการขาแรกผมไม่ได้เติมนะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งจะหมดก๊าซไปเท่านั้นแหละกลับมาก็จะมาใส่อีกสองพันกว่าอีกนะครับ สองพันห้าสองพันสี่นะครับพอมันมาได้ไกลเนาะ ถ้าไปกว่าจะไปถึงนู่นก็จะเหลืออยู่ประมาณร้อยนะครับตีเป้ากลับมา ตีเป้ากลับมาก็จะเหลืออยู่ประมาณหกสิบ หกสิบห้าสิบนะครับอันนี้เขาอันนี้การระยะเนาะหกสิบห้าสิบ แล้วที่นี่ก็แลนมากอะ มาว่าพี่ก็ได้ใส่อีกสองพัน สองพันนี่แล้วครับว่าหลุดแต่สองพันแหละ นะครับมันไม่เหมือนที่ว่าเราไปลงในกรุงเทพแถวพระประแดงนะครับ ถ้าออกมามันก็ยังเหลือก๊าซอยู่เป็นร้อยนะครับ ออกมาฮอดที่เติมใส่ก็แค่อีกพันกว่าบาทก็เต็มนะครับ มันก็สิเหลือหลายก็กันนะครับ อันนี้ถึงไกลครับพี่น้องนะครับเที่ยวเมื่อกี้กิโลเกินเท่าแก่ก็ไม่บวกเกินให้นะครับ เออเงินหลาย ผมขี่เมียบ้านมันเลยเกินเนี่ย <laughs> เราเลยบ่เอาให้ที่ ตามทว่าว่าให้เขาอย่างละ ถือว่าผมขี่เมียบ้านแล้วกัน พันสองร้อย เจ็ดสิบ เจ็ดสิบแล้วตอนที่เห็น มาหอดลงแป้งแต่มันก็บ่เกินครับบ่เกินพันสามนะฮะ ผมขี่กลับบ้านอีกห้าสิบกว่าโล นะครับไปกลับว่า ไปกลับประมาณหกสิบนี่แหละประมาณนี้แหละ จากกุลังไป นะครับ มันก็เลยเกินนะครับกิโลเกินไปประมาณ เท่าไหร่อะเกือบห้าสิบอะห้าสิบโลอะไป ถ้าเป็นเงินเนี่ยคิดเป็นเงินก็ กิโลละหกบาทก็สามร้อยแหละครับ บ่ได้จักบาทวะ
ไปขอโตว่าให้เด้ออีเมียบ้าน
ขี่เมียบ้านตัวมันเกินเนาะก็ได้เข้าตัวแต่ก็อ่ะ <laughs> ว่าให้ว่าบ่ได้ว่าเนี่ย โอ้เสียงรถก็จักเป็นเสียงอีหยังเนี่ยพี่น้องก็ล็อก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 เลย เป็นตาห้างเป็นตาห้างนี่กี่ว่าแนวเด้ เสียงในอันห้องห้องคาดมันนะครับเสียงอยู่ในคาดนั่น เวลาฟรีเครื่องนะครับจอดฟรีเครื่องอ่ะจอด จอดสตาร์ทเครื่องไว้ซื่อเนี่ยแบบรถบ่แล่นนะครับมันจะดังครับ กระดึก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 อยู่ในห้องคาดนั่นน่ะ โล่งวะครับโล่งวะถนนเส้นเนี่ย <coughs> ถ้าใครจะไปชลบุรีก็มาเส้นนี้ก็ได้นะครับ แบบ ไม่ต้องเข้าในเมืองนะครับ อันนี้จะเป็นแบบวิ่งรอบเมืองก็จะไกลหน่อยนิดนึงนะครับก็ถือว่าไกลว่าถือว่าใกล้นะครับ เปรียบเปรียบแล้วก็อยู่ใน จี พี เอส มันก็บอกมาทางนี้นะครับ ไปบ้านนานะครับ ไปบ้านนาแล้วก็ไปองครักษ์นะครับองครักษ์บางน้ำเปรี้ยวนะครับ วิ่งเส้นนี้นะครับ ไปไปซอดออกฉะเชิงเทรา นะครับ ตกเล่าเราบอกไปบอกมา ไปซอดออกฉะเชิงเทราครับ แล้วก็ขึ้นมอเตอร์เวย์ไปต่อนะครับถ้าบ่ขึ้นมอเตอร์เวย์ก็ซอดออกพุ่น แลนอ่า สุขุมวิทนะครับถนนสุขุมวิทพูนไปพุ่นอีก นะครับ ซอดออกชลบุรีแลนเลี่ยมทางด่วนไปพุ่นนะครับถ้าว่าอยากขึ้นนะ แต่ว่าผมไปว่าเป็นดอกผมบอกเป็นอยู่ <laughs> นี่แหละครับ นอนอยู่บนขายด่วนโรงงานอิฐบล็อกเอ้าคือว่างั้น ขายโรงงานบอกเลยบ่ นี่ครับ ผู้ใดมีเงินก็มาซื้อเอาโลดเด้อ โรงงานเลยนะครับ โอ้ยังอ่ะ
ไม่ว่า ไม่ยังขอถามว่า
ไก่ทอดหาดใหญ่เหรอ
เป็นตาแซ่บไก่ทอด
ฮะ
ก็เป็นตาแซ่บแล้วไก่ทอด
ไก่ทอดหาดใหญ่ดิ เคยกินวะ
มันต่างกันตรงไหนไก่ทอดหาดใหญ่ก็ไก่ทอดทอดเอง มันก็ส่ำกันตัว
อย่างละไก่ทอดหาดใหญ่มันขึ้นชื่อเลย
ไก่คือกัน ไก่ทอดหาดใหญ่สิมาสู้ฝีมือไก่ทอดกาดได้จั่งใด แซ่บกว่ากันเยอะ
ผมบ่ได้กินอีกอย่างมีแต่เว้า
ตอนเน้นผงชูรส
คิวแม็กโจ้ลูก รถบด เบิ่งเบิ่งมันเบิ่งมันลอกนะอ่ะ เห็นคนขับกินเนี่ย แบบไหนวะเสมอดีวะ ค่อยๆพูด ค่อยๆพูดค่อยๆตักเอา ไอ้ว่าไอ้ต้องไปไอ้ต้องเป็นนะวะ ไม่เป็นไม่ได้นะครับ อย่างน้อยๆก็ถ้าไม่มีคนขับก็ต้องเป็นนะครับ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วไม่กินอ่ะ
เจ้าอีซื้อแม็กโจ้เตี๋ยเตี๋ย <laughs> ไม่ได้ซื้อครับอยู่นี่บักหลายครับ ของลูกชายเตรียมอยู่ ก็ไปทางบ้านนานะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับไม่ได้เข้ากรุงเทพนะครับเที่ยวนี้ นะครับ ไม่ได้เห็นแสงสีแล้ว เออเออ เออ นี่ครับผ่านมาเสียลุมไหลอย่างนี้แหละ โอ้
โอ้ย
ย
ลูก
จักสวยจักจาน
แต่ละมังมัง
จักคุจักทัง กะละมังหม้อไห แตกเบิดละแบบนะ ช่วงนี้จะเป็น สะพานนะครับสะพานข้ามแยกตรงไปจะเป็นมอเตอร์เวย์ นะครับ มอเตอร์เวย์ที่เขาเจ้ากำลังสร้างใหม่อยู่นะเห็นไหม เพิ่งจะเห็นนั่น ก็จะมีซ่อมตั้งแต่ช่วงนี้แหละครับท่านผู้ชม ต่อไปก็ไม่มีแล้ว เออเออ เพราะว่าช่วงนี้เขาปรับปรุงถนนใหม่
ไอ้บอก
โอ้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  โอ้หน้าผาเด้งดึงอ่ะยกล้อ <laughs> ยกล้อเลย นี่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยทางด่วนใหม่นะครับ ฉีกนี่ก็จะขึ้นทางด่วนแล้วผมว่า
รถไหล
หนึ่งสองสามเต็มแล้วมือนะ สี่
ส่วนได้
อุ้ยนี่ค่ะเต็มแล้วเต็มแล้ว นี่ครับขี่ขึ้นทางด่วนมันก็จะไป วงแหวนบางปะอินนะครับ นี่ โอ้ จวดเงาไปหมด แล้วไงอ่ะบุ ผมสิมีโอกาสได้ใส่ว่าบุพี่น้องนะครับย่านได้เศร้าขับรถก่อนอยู่ แต่พอเศร้าดอกกันมีผู้ติดตามอยู่สิก็ได้
เออ เออ เอาพกก่อน เอาเอา
ญาติลูกกิน นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ